บทที่12ชยาสนากาตาพุทธเตเชตวาเตเชตวามาลังสวัสหะนังจะตุสัจจาสภะพพลังเยปิวิสุนาลาสภาตันหักละก,กาทะเยวพุทธาอันสวีสตินายากาสเพปันติริตาไมหังมันทะเตเต,เตมุติศาลาสีเส ปฏิปติโตมมนหังพุทโทธรรมเมจะทะโลวิโลจะเนสังโฆปฏิติโตมหังอูเลสพระนุคุนาการโอหะทะเยมีอนุทุโลสาลีบุตโตจะทักขีเนีโกนทันโยอภพิถาขะมิขฆสมิโมคลานโนจะวามะเก ทัตขิมีสวานีายห,หังะสูอานาถะลาหุกลาการสโปจะมหานามโมูอุภาสุวามสัตเกเกสตูปิดทิกลาคัชมิงสุริโยวาปะังกดโลนิสันโนสิริคัมปันโนโสติโตมุตนิปะปุขาวโวกุมาละกัสโปเทโร มหิสีจิตวาทโกสโูมาหังวัฒนีกินนิจังตันจิถาสิคุนากาโรโอุปอุณโนคังคุลิมาโนจะอุปาลีนันทะสีวาลีเถลาปัญจะอิมีชาตานาลาละตะ,ะละกะมะมะ,มะสีใส เสสาสีติมหาเถรวิชตาว,วชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถรชิตาวามันโตชินนลาสาชะลันตาสสสาตเตชีนอังคะมังเกสุสันนิตาละตะนางอุละโตอาสิทักกีนีมีตะ สุกตังทัมขะฉันปัญจตโตอาสิวามีอังคุลิมาละกังขันทะโมละปะทิจันตะอาณาณนะพิกยะสุตตะกังอากาเสชาทะสะสิเสสาปะลาคลันสันติตาชินานะ วะละสังตุตาสันกังปากาลังกาตังวาตาปิตาทัสสันจาตาพาหิรัตตุปทาวาเออะเซส,สาวินะยะสันตุอะนันทะชินะเศชะสาสาวะสะโตมสีสก,กิจเจนะเสถาสัมพุทธะปัญเชละจินาปัญจะละมัญชิมิมหิ วะหีรันตังมหิตะเลสธาปาเลนตุมังสัพเพเฟมหาปุริสาท้าพาอิเจวะมันโตสุข,ขะโตสุขะโคชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐาวธัมมานุภาเวนะชิตติสังโฆสมานุภาเวนะชิตตะละอยู่สมานุภา,า,า,าเววะ บัินโตจะลามิชนณปัญชะเลติบทที่13บามพระโหงสหัสสมะพิขะนันมิตะสาวุธันตังคีระมีขาลังทิตาโคละสะเจนะมาลังทานาทิธรรมะวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตยสาพาันตุเตชยามังคารานิมาลาติเลกามมาภิกยุทธิสะอนทะลาติง ธรมพันธะนาฟาวะกะมะคะมะธรรมให้ยังสันติสุทันตะวิถีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสากรตันเตช,าาตเตชายามังคารานินาฟาคีลังขะชะวะลังอิตะมันทะภูตังพาวัตคิจักกะมะสันีวะสุทากะรุนันตังมตัตตปุเสกะวิถีนาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวะตุเตชายะมังการานีอุคิตะคัคขะมะติหันทะสุทากาลุณาตาทาวัติโยชนะปะขังปุริมาละวันตังอิทีพิสังขะตะมะนาวชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชายะมังการานีอันตวานะการทะมุทะลังอิวะคัมพิมิยะจัญญายะ กุ่มพระวะจางนางชนากายะมันจจสันเตนะโสธิวิทีนาคิตวามุนินโทตันเตชาสาอวะตตเตชยามงครานิสันจะวิหายะมติสันทกาวาทะเกสุวาทาพิโลปิตะมะนันอิตังตันทะทูตังปันจ่าปัทีปะชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชาสาอวะตตเตชายามกครานินันโท นันทภูชะขังวิถุทางมหินทิภูเตนะเถระภูชะเคนะปะทะพันยันโตอิทธิปะเดทะสวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาะวาตเตชะยะมังคลานุทุขะหะทิภูเคนะสุดทางทะหันทางพระละหะมังวิสุทิชุติ มิทิกะพระหาหนัญญานาะเทนะวิถีนาเชศิตวามุนินโทตันเตชะสาวนตุเตชะยะมากรานีเอตตปิพุทธชะยังมังฆะละอันทะคาถายวาจานทนะุทิณะเทมีสาระเตมะตันทีหิตวานะเทกะวิธินาะจุวันทวาทิโมขะสุขัง อธิคเมยะนโรสะปัญโยมหากรุณาธาโถอิิตายะสัพพา,านินังปูเรนตะวาปาละมีสภาปันโตสมัมโธทิมุตตมังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเตชยมัคคลาชย,ยัง,ตงโตโหนท,ทียามูเรนสัพกตะนังนัตถิวัฏโตเอวะตันวังชิ ชโยโหมโชยันสุชะยะมังคลาอปะละชิตตะปัลังเกสีเสปะทิวิทโขคขาเลอสิเสเกสภะ,ะพุทธานังอปะปัตโตปะโมทัตติสุนักขันตังสุมังคลังสุปขาขัตังสหุหิตังสุนโนสุ มุตโตจสุริยธรรมปะละหามะจาริสุปะทางขีนังปะกายะมัมมังวาจากัมมังปะทางขีนังปะทางขีนังปะมะโนกัมมังปะทีนีเจทำปะทักขีนาปะทักขีนากาตวะลักขันตันทีปะทักขีนา พวันตุสัพพะมังคลาลักขันตุสภะทาเทวะสภะพุทธานุภาเวนะสัทาโสตีพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคลาลักขันตุสภะทาเทวตาสัภะนุภาเวนะสัทาโสตีพระวันตุเตพระวันตุสัมพุทธามังคลาลักขันตุสภะเทวตาสพพะสังขานุภาเวนะสทาโสตีพระวันตุเต <ras> <lies> <world> <side> <noi> บทที่สิบสี่ยาเทวตาสันติวิหาะสินีทูเปละเขโอติคะเลตหิะหิตาธรรมะธานีนะวะหันตุปูชิตาโซนทิกะโลนเติิวิหาระมันทะเบงเถราจะมัน,นาะวากาจะพิขขวสารามิกาธานะ อุปสก,กาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัมปาณะอุตาสุขตาภาวันตุเตชละพุชาเยปิอันทะสัมภวาสังเถสถะาสาตาภะทะโวปาติกานัญานิกังธรรมะวลังปันชิตังเตสัมเปปิสุขสัมโสกุโลตุสังขายัง โสนตุจิลังสตังธรรมเมาธรรมะธารจะาปุลาสังโคโหนตุสัมังขาโวอันทะยังยักหิตะยังจะเออมเหลักขัดตุสัพพรมโมสัเพเภติธรรมะจะโลคโนพุทธติงสัมปุสัมปาปุเรยายะมะธรรมีอริยปเวนทิตาปสัสนนา หตุสเพปิปะนิโนพุทธศาสนาสารังสมาทานังปะเวนฉันโตกาเลเทโวปะวาสันตุพุทธ,ธิภาวายัสัมตานังสัมมิทังนถทุมีทนางมาตาปิตาจะอันตะลชังนิจังลัขันตุปุตตะลังเอวางธรมีนะราชาโนปะชังลัขันตุสัพพทา วธิชมาตุกขาปัตาจะนันทุกขาปันยันตาจะนิพยาโสกับปันตาจะานิสโกหอนตุสัพเพปิปานิโมเอตะวาตาจะอหหัมหิหิสัมภะตังปุจญาสัมปะทังสะเพเทวานุโมลทันตุสัพพะสัมปติสติยาทานังทะทะะันตุสัททายะศีลังลกขันตุสัพพา พระวนาะปิกระตาโหตุสันชันตุเทวตาขาตาสเพพุทธาสภะลตาปันจีกันสักยังพลังอรหันตานังจะเตเชนะละขันทัน,นทานิสภโสวันที่หกโหตุสพังสุมังคาลกละขันตุสระ,ะเทวตาสภะพ,พุทธานุภาเวนะสนถีโหตุนิลันตลัง โหตุสพังสุมังคะลังละขันตูสภะเทวตาสภะธรรมะนุภาวีนะโสนทีโหตุเนรันตลังโหตุสพังสุมังคะลังละขันตูสภะเทวตาสภะสังฆานุภาวีนะโสนทีโหตุเนรันตลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจ์อธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาและธรรมะไต่ด้วยการสัตยาบบสวดมนต์พระสูภาพปิดและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ งเกิดมีแต่ข้าพเจ้าให้ผลทุกภายทางปวงก่อนข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้ทรงเทพทั้งหลายลลทานนั้งหลายปวดนโมทนายในการสัธยายหมดสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมนาแล้วปวดอําโมทพร,รให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายาตเสถีเรียนเยสีเลี่ยนไว้ครูไปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงทั้สามสีข้าง,งขึ้นให้เปรียบอนุภาพแห่งความเพียรพระปิดและทรงสวด สิทธิ์ตุ้มขันนี่คิดสาธุสาธุสาธุ